อ่าเด็กเด็กวัยรุ่นนะครับ ตัวนี้อายุ ห้าสิบห้า วันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลง เป็นสีสวาดนะครับ ขนกำมะหยี่นะครับ ยังไม่ได้ดามหูเลยนะครับ อ่า ถ่ายพยาธิแล้วนะครับ สวยมากผิวพรรณดีมากนะครับตัวนี้อ่ะ ดื้อหน่อยครับ อ่าอ่า อย่าดื้ออย่าดื้อโชว์ตัวหน่อยเร็วๆมันโชว์ตัวหน่อยเร็วๆมันโชว์ตัวหน่อยเร็วๆมันโชว์ตัวหน่อยเร็วๆอ่า ก็มีทั้งผู้ตัวเมียนะครับ ตัวผู้สองตัวเมีย สี่ อ่าตัวนี้จะดื้อหน่อยเอาไม่ค่อยอยู่ อ่า <laughs> ไวโซนอนละวิง อืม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  อ่า <laughs> ตัวนี้จะปีนออก เออโอเค ก็สอบถามได้เนาะนะครับห้าสิบห้าวันแล้วนะครับ ก็เริ่มจะ ย้ายบ้านได้แล้วนะครับ